เฮ้อ
เอาละฮะผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราจะมาโยนขวดกันนะครับซึ่งมีน้องบอกว่าให้พวกพี่เนี่ยเล่นโยนขวดกันซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นโยนขวดกันดูว่าเราจะสามารถทำได้เหมือนคนอื่นไหมซึ่งวันนี้เราใช้ขวดเป็นฐานอย่างนี้นะมันจะได้ตั้งง่ายๆเพราะเราไม่ได้เก่งอะไรเลยเนี่ย
เฮ้อ ใช่แล้วนะ
เราจะมาแข่งกันใคร
ไม่ใช่อ่ะมึงเอาขวดแบบไอ้เป๊ปซี่มาใช่ป่ะ แม่งใช้ทั้งวัน
<laughs> อันนี้ง่ายกว่า
ตั้งได้ทีเดียว
ซึ่งเราจะมาแข่งกับชายนะครับซึ่งใครสามารถทำได้3รอบก่อนกันนะครับคนนั้นชนะไปเลยมา ใครได้เริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
มา
มาจ้าโป่งจ้าโป่ง จ้าโป่งอ่ะ
นะ
เฮ้ยอยู่ก่อนเฮ้ยถอยน้องเดี๋ยวพี่โชว์การโยนไม่ยากครับผมโยนเบาๆเข้าไปโดยแบบนี้
เหมือนแบบนะ
ผมเป็นคนไม่มีหลักการในการโยนนะครับดู
เอาไปเมื่อกี้เทคไอ้เหี้ยอะไรวะยากที่หมาย
ดูกู
เฮ้ย
เอ้ยอีกนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้แตกต่าง
ดูกู
ไม่
จากขวดเป๊ปซี่เมื่อเช้าเลย
ดูกูดูกู ดูมึงก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ดูกูดูกูดูกูหน่อย
เฮ้ย
ดูกูหน่อยดูกูหน่อยแล้วก็ถึงตาผมแล้วนะดูดูดู
เฮ้ย
เฮ้ยน้องดูพี่เป็นตัวอย่าง
ดูดู ดูดู ถอยไปเลยมึงถอยไปเลย กูต้องนั่งก่อนไงกูมีหลักการแล้ว
ดู เฮ้ยจุ๊บ
นี่
เน่ดูพี่น้องดูพี่ โอ้ย
เฮ้ย
นี่นะครับ
เฮ้ ย เฮ้ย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 
ตอนนี้ครับตอนนี้เสมอ
โชว์โชว์ดีใจ
1-1 แล้วครับผม
เฮ้ย
1-1 1-1
ตอนนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีใจเฮ้ย
1-1 เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เรายังไม่รู้ว่าบทลงโทษคืออะไร
บทลงโทษนะครับผมเราจะให้คนนั้นเนี่ยกินน้ำอัดลม1ขวด ขวดประมาณเท่านี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่า
ดูสีหน้าครับดูสีหน้าดูสีหน้า
กูจะชนะครับ
ดูสีหน้าครับเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำอารมณ์อย่างแรงครับชาย
น้ำอัดลมน้ำอัดลมโอเค
เออใช่
นะ ดู
มาเฮ้ย 1-1แล้วใช่ปะ1
เอา
เท่าละ
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ดูสินะสิ้นละสิ้น
ผม
เฮ้ย
หน้าซีดหน้าซีด เย้
เฮ้ย
เฮ้ยถอยน้องถอยไปไกลน้องดูพี่เป็นตัวอย่างนะน้องนะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยโอ้โหเลยวะ
เฮ้ย ดูเดี๋ยว นี่
เฮ้ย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 
ตอนนี้2 เท่าแล้วครับ 2 เท่าแล้วครับผม
เฮ้ยสองเท่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาอันสุดท้ายมึงโดน
อุ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยอย่า
อันนี้ครับอันนี้คือตัดสินครับผมยังเป็นคนชนะนะครับผม
ชาย
เฮ้
สามครับสาม
ย แดกเลยมึง
โอเคครับผมหลังจากที่ผมแพ้มันไปกูแพ้มึงได้ไงวะ
เฮ้ยมันกระจอกไงวะ
อะไร โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกินไม่ใช่ลองกินกินเลยแหละ
กินให้หมดขวดครับดู
น้ำนะครับอัดลม1 ขวด โอเคไปเริ่มเลย
เปิดดิเปิดอ้าวไอสัตว์
โอ้โห
นี่คือลมนะลม
โอเค
มันไอนะครับ เวลาคุณกินเข้าไปมันจะมีลมครับ มีลม
ไม่
จะมีลมขึ้นมาครับ
เอามือออก
มันจะมีลมเข้ามาในปาก
ยังไม่ยุ่งนี่ข้าหนัก
เฮ้ยรีบกินดิเนี่ยจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ออกหน่อย
มันจะหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอกวะเนี่ย
นี่นะครับนี่คือการกินครับโอ้โหตาขึงเขียวเขียว
เฮ้ยไปช่วยมันกินหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ไหวหรอก คนแพ้
แม่ไปช่วยแบบให้มันกินง่ายขึ้นเบีบลงเลย
คนแพ้ต้องมีน้ำตาเว้ย นี่การกินด้วยความเร็วสูงนะ ปั๊บปั๊บ
นี
นี่่ได้
เฮ้ยไหวเปล่า
ยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยครับ
เฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
ไหวไหวไหว
มีเสียงเอฟเฟกต์นะมีเสียง
เอฟเฟกต์นิดหน่อย
ลมที่ดันออกมาจากคอ
อย่าพูดอย่าพูด
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครทิ้งไม่ใช่เหรอ
ในโดกหมดโดกหมดแหมไม่
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเฮ้ยดูดิจะหมดละใกล้หมดยังดู นี
คุณเว็บครั่บคุณเว็บ หน่อยครับผม
นี่
นี่คือการของคุณเว็บนะครับผม ภาษาอีสานเขาเรียกว่านะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าเลอ เลอเป็นตัวทับใช่ไหมเลอ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเอี้ยม
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าต่างหากหรอ ไอ้หมดขวดครับผม สุดยอดนี่ มีการด้วยขึ้นด้วยครับผม
ไหนเนี่ย
เออ
เป็นไงคุณเว็บครับเป็นไงครับ
เอ้ามันเหลือได้ไงวะ อ่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นโยนขวดให้มันตั้งใช่ไหมผมไม่รู้หรอกจะเป็นมันชื่ออะไรเราก็อ่านไม่ออกเราก็โง่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วด้วยนะจ๊ะ
โอ้ถือกล้อง